ที่นี่บึงหนองหลวงครับ อยู่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ มีพันธุ์ปลาทางระบบนิเวศ
ระบบนิเวศ
ที่มีระบบนิเวศที่ดี ก็น่าส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมอย่างจริงจัง แล้วก็แบบยั่งยืน เพื่อการเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะที่เห็นอยู่นี้ก็ยังมีชาวบ้าน แล้วก็นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนกันนะครับ ตกปลาบ้างอะไรบ้างไหนครับท่าน
อ่ามาจากไอ้เขาวงครับ
เขาวงแหล่งน้ำธรรมชาติครับ มีทั้งพันธุ์ปลา มีทั้งต้นไม้ร่มรื่นครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่ง น่าจะได้รับการส่งเสริมอย่างจริงจังและยั่งยืนครับ เชิญชวนครับ บึงหนองหลวงบ้านครัวอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี